สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับรายการขิงข่าทีวีไทยนะครับ มาพบกับเจ้าจอย Nubwo นะครับ รุ่น NJ-43 นะครับ ก็หน้าตาก็เหมือนจอย PlayStation นะครับ ผมซื้อมาเพื่อที่จะเล่นกับเกม Stick นะครับ เกม Stick ก็นะฮะหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะเกม Stick นะนี่แบบนี้ เกมพวกนี้มันเล่นกับเกม PlayStation วันนะครับ เกมพวก Famicom อ่าตระกูลอ่าหลายเกมนะครับ เกมคิวเงี้ยครับ ปลายด้านหนึ่งมันจะเป็น ยู เอส บี อย่างนี้นะครับอ่าเป็นแบบสายนะครับ ณ วันที่ผมซื้อมาราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ก็นี่ผมก็เอามาต่อเล่นอย่างนี้นะ ต่อเล่นจอยคนเดียวนะเออเพราะส่วนมากผมเล่นคนเดียวนะ มีการสั่นนะครับ แล้วก็สั่นแรงด้วยนะครับ สั่นแรงมากๆเลยครับ Double Vibration ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับอ่าสำหรับท่านที่เล่นจอยรุ่นนี้นะครับ ถ้าเรากดปุ่มอนาล็อกตรงนี้นะครับ ปึ๊กเข้าไปก็จอยตรงนี้ก็จะนี่ใช้งานอันนี้นะคู่กัน ถ้าไม่กดตรงนี้นะครับ ถ้าไม่กดเนี่ยตรงนี้มันจะมีไฟแดงขึ้นนะครับ ตรงเนี้ยถ้าใช้งานปึ๊บ ถ้าเราไม่กดไอ้ตรงนี้ดันปั๊บมันก็จะเป็นเลขสองก็คือมันใช้แทนการกดหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเรากดปุ่มมาหลอกมีไฟสีแดงมันก็จะเป็นตรงนี้แยกออกมาต่างหากนะครับ ซึ่งคนที่เล่นสายนี้เกมประเภทนี้ก็จะรู้ดีนะครับกับคนที่มาจากยุค เก้าสิบ สองพัน นะ PlayStation ตัวนี้ลงผมลง EmuELEC เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ถึงจะรองรับกับ driver สั่นหรือพวกประเภทเกมที่รองรับระบบ Dual Shock นะครับ ก็ถ้าเห็นเกมที่เป็น Dual Shock เนี่ยคือเกมนั้นมีระบบ Vibration นะครับ หรือการสั่นแน่นอนอ่าอย่างในกรณีนี้เนี่ยในเกม Stick เนี่ยผมเล่น Resident Evil นะฮะภาคแรก ภาคสอง ภาคสามนะครับ โดยสามภาคนี้จะมีโหมด Dual Shock นะครับ ถ้าไปโหลด ROM มาก็จะเป็นโหมด Dual Shock มันก็จะสั่นนะครับ สั่นแน่นอน ลง EmuELEC เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ขึ้นไป สั่นสำหรับท่านที่มีเกม Stick ที่เป็นต่ำกว่า สี่จุดศูนย์ เช่น สามจุดเก้า ก็จอยจะไม่สั่นนะ ถ้าใช้ Nubwo จอยจะไม่สั่น ทีนี้ จอยตัวนี้เป็นประเภทจอย D Input นะครับ หรือ Direct Input ก็จะเหมาะกับ เกมที่จำลอง PlayStation วัน PlayStation ทู แล้วก็ Famicom Nintendo อะไรพวกนี้ครับ การที่เอาจอยเนี่ยของเราไปต่อกับคอมพิวเตอร์ ตัวนี้ ก็จะเห็น driver ได้เลยครับ ก็กดใช้งานได้เลย แต่ จะไม่เห็น driver ระบบ test กันสั่นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิต การใช้ งานจอยนะฮะหรือทดสอบจอยผ่าน ตัวคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับ ในเว็บไซต์ที่ผมถ่ายนะ วันที่ผม ถ่ายคลิปนะครับ Nubwo เขายังยังไม่ยังไม่มี driver นะครับ เขายังไม่มี driver รุ่นตรงๆของจอยนะครับ ซึ่ง ใครที่เข้ามาเจอคลิปผมนะครับ ไอ้ driver จอยสั่นมัน เฮ้ยมันมันโหลดยังไงวะ มันต้องเอาตัวไหนมาใช้แทน ซึ่งผมก็ ลองหลายตัวครับ มีตัวเนี้ย ที่มันใช้งานได้นะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเรื่อง การแปลงจอย D Input ให้เป็นจอย X Input นะครับ จอย D Input ก็จะเหมาะกับเกมยุคเก่าพวก Play ทู Play วัน นะที่แจ้งไป ส่วนจอย X Input ก็จะเหมาะกับเกมที่ เวอร์ชั่นในคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งปุ่มแต่ละต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีสลับกันบ้าง โดยเฉพาะปุ่มเนี้ย สลับกันแน่นอน นะฮะ ก็มีวิธีแปลงนะครับ แต่ ไม่ค่อยแนะนำให้แปลง เพราะแปลงแล้ว ต้องถอน driver นะฮะ ต้องถอน driver จอยสั่นออกถึงจะ ทำงานสมบูรณ์นะครับ เราเข้ามาที่เว็บไซต์ nubwo dot co dot th นะครับ แล้วก็ เข้ามาที่ นะ ซอฟต์แวร์นะครับ นี่ นี่ซอฟต์แวร์ตรงนี้ เสร็จปั๊บ เราก็มาตรงที่ controller นะครับ อ่า เราก็จะเห็นได้ว่ามี driver ในรุ่นต่างๆนะครับ อ่า นี่เขาก็จะมี driver รุ่นต่างๆ ซึ่งมันไม่มี driver รุ่น รุ่นที่เราจะใช้งานเลยนะครับ อ้าว เราจะใช้ตัวไหนล่ะทีเนี้ย เออผมก็มาใช้รุ่น เอ็น เจ สามห้า แทนนะครับ ซึ่งจากการทดสอบนะครับ ก็ผมลองใช้ ตัว เอ็น เจ สองห้า สองหกสอง อะไรเนี่ย จนถึง สามสี่ เนี่ย มันใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะของเราเป็น เอ็น เจ สี่สาม ก็มาโหลดตรงนี้นะครับ นี่โหลดเข้าไป ปั๊บ นี่ก็จะมี เอ็น เจ สามห้า อย่างเงี้ยครับ ก็โหลดเข้ามา ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ บันทึกว่าจะเอาไปไว้ที่ไหนของเครื่องนะครับ โหลดลงไว้หน้าจอ ตึ๊บ อ่า ดูว่าเสร็จหรือยังเสร็จแล้วนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับก็ นี่ มาอยู่ที่หน้าจอนะครับ หน้าจอก็ ทำการ แตกไฟล์นะครับแตกไฟล์ออกมานะ แตกออกมาปั๊บ ก็จะได้ โฟลเดอร์นี้ นะ นี่สิบสี่เมก นี่แล้วเราก็มา ลง ยู เอส บี นะ มันจะมีหลายตัวให้เลือกนะครับตัวนี้จะเป็น อ่า wireless สาม in หนึ่ง สาม in หนึ่ง นะครับเป็น X input wireless อ่าสำหรับ PlayStation PlayStation หนึ่ง PlayStation สอง PlayStation สาม นะครับแต่เรามาเลือก ยู เอส บี Single Driver นะครับ แล้วก็ตอบ yes เข้าไปอันนี้ นะครับก็ลงผ่าน Windows สิบเอ็ด นะครับ ก็โอเคแล้วก็ กดโอเคไป next ไป นะ จนจนมันเสร็จนะ ดูสิ อ่าก็ finish นะครับ finish แล้วก็จะกด finish ไป ทีนี้เราก็ทำการ เสียบ ยู เอส บี เข้าที่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ นี่เปิดไฟอนาล็อกได้แล้วนะครับ อ่าหลังจากที่เราลง ลง driver ไปมันก็จะมีหน้าจอ นะ มีไอคอนตัวนี้ นี่ ยู เอส บี Network Joystick นะแล้วเราก็ double click ขึ้นมามันก็จะเป็น แบบนี้ นะแล้วก็ เข้ามาดูที่ Property นะครับ นี่มันก็จะมี ให้ test เลยนะครับอ่า นี่เนี่ย มีให้ test เลยว่า เนี่ยผมก็ผมก็กดปุ่มตามนะครับ ผมก็กดปุ่มตามอ่า นี่หมุนตาม เนี่ยก็ทำงานนะครับ อ่าหมุนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ทำงานนะครับ รายละเอียดพวกนี้ก็จะ ทำงานนะครับ แต่ทีนี้เราอยากรู้ว่ามันสั่นจริงหรือเปล่านะครับ จอยมันสั่นจริงหรือเปล่า นะก็ เข้ามาที่หน้า vibration test นะครับ left force โอ้นี่สั่นตืดแรงเลยครับ right force นะครับ right force นี่สั่นแรงมากครับ Both force ก็สั่นพร้อมกันนะครับ เป็น driver สั่นสองข้างเลยนะครับ นี่แรงไหม อยากจะแปลงให้เป็นจอย X Input นะครับ เราก็พิมพ์ X สามหกศูนย์ ซี อี นะครับ นี่พิมพ์เข้าไปเลยฟับ นี่ เข้าไปที่เว็บไซต์ x สามหกศูนย์ ซี อี ดอท คอม นี่ นี่นะครับ เว็บไซต์นี้เลย ปั๊บ นี่นะครับ นี่โหลดโปรแกรมนี้มานะครับ อันนี้จะแนะนำตัวนี้เลย นี่ แนะนำโปรแกรมตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ ก็เป็นเวอร์โปรแกรม สามหกศูนย์ ซี อี เวอร์ชัน สี่จุดหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งห้าจุดศูนย์ นะ อัปเดตล่าสุดปี สองพันยี่สิบ แต่วันที่ผมถ่ายปี สองพันยี่สิบสี่ นะ เล่นได้ทุกเกมเลยนะครับ for all game นะครับ ก็ โหลดตรงนี้มานะครับ นี่มันก็จะโหลด สำหรับคนที่ใช้ Windows เวอร์ชัน สิบ นะครับ ผมจะไม่พูดถึง เจ็ด แปด นะครับ เพราะว่า <laughs> เป็น Windows ที่ หยุดอัปเดตแล้วหรือไม่ค่อยมีคนใช้งานนะครับ อ่า ก็ดาวน์โหลดผมก็จะลองเอามาไว้หน้าจอนะครับ เช่นเคย ถ้าในกรณีที่ดาวน์โหลดเวอร์ชัน สำหรับ Windows เวอร์ชันเก่าๆครับ ก็ ก็ต้องมาลงโปรแกรมเสริมนะครับ โปรแกรมเสริมเนี่ยครับ นี่ก็เป็น Net Framework สามจุดห้า Net Framework สี่จุดหก อะไรเงี้ยครับ ตามเวอร์ชันต่างๆอย่างเงี้ย ลงเวอร์ชัน Windows เจ็ด ก็ Net Framework สามจุดห้า Windows แปด ถึง Windows สิบ ก็ Net Framework สี่จุดหก นะครับ DirectX อ่า Virtual C พัดพัดเนี่ยฮะ แต่ผมก็ อ่าตัวเครื่องผมลงเป็น Windows สิบเอ็ด นะครับ ก็ ลงปั๊บใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าจะเป็นทำ Driver X Input นะครับ จะต้องถอน Driver จอยสั่นออกกันนะครับ เพราะไม่ฉะนั้นจะเกิดปัญหานี้ครับ นี่เดี๋ยวผม เอาไฟล์ นะ ไฟล์ สามหกศูนย์ ซี อี เนี่ยครับ อ่า นี่แตกลงเครื่องตรงนี้ นี่ สักครู่นะครับ นี่พอแตกไฟล์มาปั๊บ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ นี่ แล้วเราดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ ถ้ายังใช้ driver ที่เป็น driver จอยสั่นนะครับ จะดูครับ สักพัก มันจะหายไปอย่างนี้นะครับ วิธีแก้นะครับ ต้องถอน driver จอยสั่นออกนะครับ ถึงจะใช้โปรแกรมแปลง อ่า X สามหกศูนย์ หรือแปลงเป็นจอย X Input ได้นะครับ ผมก็ทำการถอน driver นะครับ อันนี้ผมถอนผ่านโปรแกรม Revo Uninstall นะครับ ก็ เข้ามาตรงนี้นะครับ นี่นี่ ถอนเลย ผมก็ถอน ถ้าเพื่อนๆถอนก็อาจจะถอนใน Control Panel โปรแกรม Feature Remove นะครับอ่าตอนนี้ผมก็ถอน ถอน driver ออกก่อนนะครับ อ่า นี่ก็ถอน เหมือนถ้าเราไปถอนใน ใน Windows ก็จะประมาณนี้ นี่แล้วเขาก็จะถามว่า yes reinstall the the driver ก็ถ้า yes ก็คือเหมือนลง driver ซ้ำนะครับ ถ้า no ก็คือ remove driver ตัวนี้ออก นี่เขาก็เอา driver ออกให้นะครับ ผมใช้โปรแกรม Revo Uninstall ในการ install นะครับ เพื่อ อาจจะมีค่าบางอย่างที่มันถอนออกไม่หมดนะครับ นี่ก็ช่วยในการ install ทีนี้เราก็ถอน driver แล้ว เราก็มาดู ว่า มันจะ เด้งหายไปไหม นะครับ อันนี้ก็เป็น โปรแกรม X สามหกศูนย์ นะครับ แปลงจอย D input ให้เป็น X input นะครับ อ่า step แรกนะครับ step แรกเราก็ มาที่ Option นะครับ มาที่ Option ดูว่าจอยของเราเนี่ย มี driver เอช ไอ ดี อ่า เอช ไอ ดี Guardian นะ Guardian นะ อ่า ตัวนี้ มันก็จะเป็นการจำลอง driver X สามหกศูนย์ ขึ้นมานะครับ โดย เราเสียบเข้าไปปั๊บ นี่ เปิดมาหน้านี้ นี่ อ่า มันยังไม่มี driver นะครับ เราก็ กด install นะฮะ เขาก็พยายามจะต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็โหลด driver ตัวนี้จากอินเทอร์เน็ตมา เฟิบนะครับ นี่ก็ Virtual Device นะครับ ก็คือเป็นการจำลอง อ่า driver X Input นะเลย ตัวนี้อ่า Virtual Device ยังตรงนี้ยังไม่เห็นนะฮะ ก็ นี่ เหมือนกัน อ่า วี ไอ จี อี เอ็ม Bus นะครับ ก็ นี่ install มาเหมือนกัน ตอบ yes นะครับ อ่า ปึ๊บรอเขาโหลดจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ปึ๊บ ก็จะได้ Virtual Gamepad Emulation Bus นะครับ ตอนนี้ก็ เขาจำลองมาให้แล้ว แล้วทีนี้เราก็ไปไปโหมด Device นะครับ อ่า ตอนนี้เขาเห็น เห็นจอยผมแล้วนะครับ นี่ เราก็ติ๊กเมาส์กับคีย์บอร์ดออกนะครับ อ่า แล้วก็มาหน้าที่ control หนึ่งนะครับ หน้าที่เราจะจำลองนะครับ ตะกี้ผมไปเลือกคีย์บอร์ดนะครับ นี่เรามามาเลือกตรงนี้ ลืมเอาเมาส์ชี้นะครับ เอาเมาส์ชี้แล้วก็ add ปั๊บ นี่มันก็เป็น เนี่ย Dragon Light นะครับ Dragon Light อ่ะ เอาใหม่ กดตรงนี้ Record อ่า กดปุ่ม นี่กดปุ่มเนี่ยให้ตรงกัน เนี่ย อันนี้เป็นปุ่มสอง จึ๊ก อ่า มันก็จะกลายเป็น button เจ็ดนะครับ อ่า button เจ็ด นี่ อันนี้ก็ bumper record อ่า มันก็กระพริบมาตรงนี้นะครับ ก็ทำอย่างนี้ นะ ก็กด นี่มา กดเบอร์หนึ่งจึ๊ก นี่มันก็เป็น button ห้านะครับ ตรงนี้ D-pad นี่ D-pad เราก็มาตั้ง D-pad record D-pad ตอนนี้มันยังไม่ได้กระพริบนะครับ อ่า เมื่อไหร่มันจะหยุดกระพริบ stop มันก่อนครับ อ่า stop มันก่อน นี่เห็นไหมหายไปเลย นี่มาเลือกตรงนี้ อ่า มันให้ปรับ แต่ตำแหน่งจอยเราเป็นแบบนี้นะ มันอยู่ตรงนี้ กดขึ้นปึ๊บ อ่า มันก็เป็นอย่างนี้ นะ นี่ ลอง เดี๋ยวผมลองกดอนาล็อกดู กดอนาล็อก ลืมนะ ลืม เพราะกดอนาล็อกมันจะแยกกันนะครับ เดี๋ยวผมลบออกใหม่ empty ใหม่ record ใหม่ อ่า ดู กด ตื้ออ๋อ เป็น พี โอ วี หนึ่ง up อ่ะ add เข้ามาทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ นี่ผมกดปุ่มอนาล็อกตรงนี้มาด้วย นี่โยก นี่ไหมปุ่มปุ่มผมตรงนี้ จะขยับตามแล้วก็ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ D-pad นี่ D-pad ก็คือตรงจอยของเราเนี่ยนะครับ นี่ตรงนี้ นี่ อ่า นี่ กดปั๊บอ่า หนึ่งสองสามเนี่ย คือแล้วแต่เราจะตั้งก็ได้ครับ มันสามารถ assign ได้ เนี่ย นะครับกดได้หมดทุกปุ่มนะครับ พอเราได้อย่างที่เราต้องการนะครับ เราก็ เข้าไป save นะครับ นี่ save save เลยฟึบ แล้วไอ้หน้านี้ครับ ทุกครั้งที่เราเปิดมาจะเล่นเกม ที่ต้องใช้ Driver X Input เราก็ต้องเปิดโปรแกรมนี้ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็เปิดหน้านี้ทิ้งไว้แล้วก็ย่อหน้าต่างนะครับ แล้วก็เข้าไปในไปเล่นเกมนะครับ อ่า เราก็จะได้ Driver ที่เป็นอ่า จอย X Input นะครับ นี่สำหรับคนที่ซื้อจอยรุ่นนี้มา ทำ Nubwo N J สี่สาม ให้เป็น X Input พร้อม ลง driver นะครับ แต่แรกกลับมาก็คือ ไม่มี driver จอยสั่นนะครับ <laughs> ไม่มี driver จอยสั่น เพื่อให้มันตำแหน่งของจอยมันตรงกัน นะ นี่ ผมก็พยายาม นี่ นี่ ตรงนี้จริงๆเลือก get state x input state นะครับ ก็ ดูคำสั่งมัน load x input D L L and uh, query state อ่า นี่เพิ่มสถานะให้มันเป็น จอย x input นะครับ นี่ เพิ่มสถานะ แต่เหมือนเหมือนเหมือนกดไปแล้วมันยุบหน้าต่างนะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า อ่ามันมันใช้ไม่ได้นะครับอ่าไม่ต้องติ๊กก็ได้ถ้างั้น อ่า นี่แล้วก็ก็เปิดเกมที่เราจะเล่นนะครับ โดยเปิดไอ้หน้านี้แหละนี่แหละ อ่า controller หนึ่ง นี่ผมก็มาดูที่ไว้ต่างๆนะครับ นี่ button ต่างๆ สถานะต่างๆของจอยนะครับ นี่ นี่ เขาเสียเลย มันไม่มี ไม่มี vibration นะครับ ไม่มี vibration อ่า นี่ อ่า โอเค